ฤทธิ์ลือชาปลื้มมากมาดามนาเดียขนทัพนางงามนายแบบจัดวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปี อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ฤทธิ์ลือชาที่ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวได้จัดงานวันเกิดฉลองอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปี โดยงานนี้มีลูกสาวคนสวยมาดามนาเดียศศินันท์สิริธรรมโชติเป็นออแกไนซ์จัดงานให้สุดเซอร์ไพรส์และไฮไลท์ในงานนี้ก็คือแฟชั่นโชว์จากห้องเสื้อไอรีน รวมทั้งมาดามนาเดียก็ได้ร่วมเดินแบบในชุดฟินาเล่โดยมีนายแบบหนุ่มหล่อสองคนเดินประกบข้างกาย ก็ทำเอาคนในงานตั้งตกตะลึงในความสวยงามของชุดที่เหล่านางงามและนายแบบสวมใส่ พร้อมทั้งพากันชื่นชมและชื่นชอบกับแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับผมดีใจมากได้ วันนี้ลูกสาวมาช่วยร่วมให้งานมันมีสีสันขึ้น แล้วก็ ทำให้เรารู้สึก ดีใจที่แขกผู้มีเกียรติเขาชอบกันมากแฟชั่นแบบนี้ เพราะว่านางแบบเขาสวยจริงๆแล้วก็ชุดเขาก็สวย แล้วก็ลูกสาวเขาออกแบบได้ดีมากนะครับก็ขอบคุณ ลูกสาว ห้องเสื้อนาเดีย ไอรีนนะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคต จะต้อง ติดอันดับโลกกับเขาบ้างประเทศไทยเนาะก็ขอให้ ทำอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปพัฒนาเรื่อยๆครับ
วันนี้นะคะเดียเองก็ได้มาในธีมของคอลเลกชัน เพอร์คัส เพอร์คัสแกมมัวนะคะกราวซึ่งเป็นชุดที่ใส่นะคะเป็นชุดราตรีที่ใส่ออกงานในช่วง งานจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นแนวเรียบหรูแล้วก็เป็นแนวที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้งานกันบ่อยอะค่ะค่ะก็เลยออกแบบมาให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ให้เข้ากับธีมงานค่ะซึ่งจริงๆแล้วแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจจากคอลเลกชันนี้ก็ได้มาจากการที่เดียเองเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงที่ รักษาสุขภาพอยู่เสมอรักษาบุคลิกภาพนะคะก็เลยอยากจะดีไซน์ชุดเนี่ยให้เหมาะสมกับผู้หญิงที่มีความ มั่นใจนะคะแล้วก็อยากจะส่งเสริมบุคลิกภาพตัวเองให้ดูดีนะคะแล้วก็ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการอยากจะใช้ชุดไปออกงานนะคะเดียเองก็ฝากอยากจะให้ ลองเข้ามาในเพจไอรีนนะคะแล้วก็อยากจะให้มาดูว่าแบบที่คุณ ต้องการเนี่ย เอ่อ matching กับคุณไหม ถ้า matching ก็ ฝากไอรีนไว้ด้วยค่ะ
นาเดียจดจัดให้ทุกปีเปล่า
<laughs> ก็ต้องจัดให้ทุกปีเนาะก็อยากให้เป็น
จัดทุกปีเนาะ
big surprise ให้กับคุณพ่อปีนี้อาจจะจัดแบบนี้
อ่า
ปีหน้าแล้วก็อาจจะเซอร์ไพรส์กันอีกก็ได้เนาะว่าอาจจะจัดเป็นแบบไหนเนาะ เพราะว่าจัดแบบซ้ำซากเราก็อยากอยากจะมีอะไรที่มันแตกต่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอวยพรวันเกิดคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยอยากจะ เปิดเผยอายุตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แต่ดูจากรูปร่างแล้วยังสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ เดียเองก็ขออวยพรให้คุณพ่อเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ ดูแลตัวเองแบบนี้ดีๆนะคะ แล้วก็อยากให้คุณพ่อเนี่ยไม่ว่าคุณพ่ออยากจะได้สิ่งใดนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อสมดังคำปรารถนานั้นค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังถ่ายเรื่องไกรทองนะครับ เรื่องไกรทองอยู่ ผมก็รับบท โอ้โห เรื่องรับบทหนังนี่ผมถ่ายหนังมาสามร้อยเรื่อง เล่นแต่ผู้ร้ายตลอด คนเขาเกลียดเขาชังหมด มาเล่นบทที่สอง เป็นผีอีก นึกว่าจะดี ก็ไม่ดีเป็นผี เอ้า เปลี่ยนเวอร์ชันมาบทที่สามเมื่อวานเพิ่งไปถ่าย เป็นจระเข้ อีกแล้ว ก็ไม่ดี <laughs> จระเข้อะสรุปแล้ว เป็นบทที่ ร้ายๆตลอด ครับ เดือนหน้าออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ช่องเจ็ดสีนะครับ เรื่องกายทอง